สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หมอปลาเปิดเผยที่ลุงพลเอาครุฑที่ตนให้ไว้ เอาไปให้ญาติบูชา โดยระบุว่ามีพระเครื่องเยอะแล้ว จะเป็นไปได้ไหมว่า ลุงพลบูชาพญานาค แล้วไม่ถูกกับครุฑ จึงต้องนำไปให้คนอื่น ตนไม่รู้สึกน้อยใจ เพราะเราเป็นผู้ให้ ครั้งแรกที่นำพญาครุฑเป็นเพื่อนกัน ขณะนั้นลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคม ตนจึงมอบไว้ให้ และเมื่อเวลาผ่านพ้นไป ลุงพลจะนำไปมอบให้ใคร ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพล ตนไม่ยึดติด และแยกแยะเรื่องราวออก ไม่ต้องกังวล ส่วนกรณีลุงพลและป้าแตนไปรดน้ำมนต์เพื่อความสบายใจ หลังเกิดกระแสดราม่านั้น ก็มีบางคนเคยพูดให้ลุงพล ระวังตนจะทำของใส่ ถ้าศึกษาให้ดี ตนต่อต้านแนวไสยศาสตร์มาโดยตลอด ถ้าตนทำของใส่ได้ จะทำใส่ลุงพลและป้าแตนทำไม ถ้าผมทำได้จริง ผมทำใส่ไอ้คนที่ฆ่าน้องชมพู่ไม่ดีกว่าหรือ เรื่องทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวบุคคล ใครจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ตัวของเขาเองทั้งนั้น ที่จะทำตัวเอง ขณะที่ลุงพลและป้าแตนพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์พากันเป็นร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดด่านพระอินทร์ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยหลังพิธีอาบน้ำมนต์แล้วเสร็จ ลุงพลเปิดใจกับทีมข่าวว่า วันนี้ตนและป้าแตนมาทำพิธีอาบน้ำมนต์เพื่อความเชื่อ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชื่อบ่อน้ำวังคีตานคร เป็นบ่อน้ำที่ไม่มีวันแห้ง หลังชีวิตตนเริ่มพบเจอสิ่งไม่ดี ทั้งนี้ตนเชื่อว่า บ่อน้ำนี้เย็นสบาย หากอาบน้ำเย็นๆทุกอย่างในชีวิตก็จะเย็นลง หลังจากอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ชีวิตจะดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับอนาคต ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ วันนี้ป้าแตนมาร่วมพิธี แต่ไม่ได้อาบน้ำมนต์ด้วย นอกจากนี้กำหนดการสร้างสรีระหลวงปู่ปริจิตนาคา ขึ้นอยู่กับพระอาจารย์พล ที่จะให้ช่างไปสร้างเมื่อไหร่ ส่วนทางด้านโซเชียลนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า จะจัดให้อีกอัน เรื่องดราม่ากล้องวงจรปิด มันไม่มีใครที่มีเวลามานั่งส่องชีวิตลุงป้าหรอก อย่าคิดหลงตัวเอง และอย่าเชื่อพวกที่ปั่นให้มากนักเลย พวกนี้มันหวังดีกับลุงจริงๆหรอ ลุงป้าเคยสัมผัสพี่น้ำฟ้า หมอปลา น่าจะรู้นะ ว่าเขาเป็นคนยังไง หมอปลาคงไม่มีเวลามานั่งส่องกล้องหรอก อีกอย่างหนึ่ง เขาติดให้เพื่อความปลอดภัยของลุง แม้กระทั่งหมาเจ้านิกของลุง หมอปลายังเอากล้องไปติดไว้ เพราะแกห่วง จะมีใครมาซุกอะไรไว้ที่บ้านลุง หรือพวกไม่หวังดีมาทำลุง สำเนียกตัวเองหน่อย หัดจริงใจกับคนอื่นก่อน ที่จะบอกว่าคนอื่นเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ ตอนแรกๆลุงป้ามีประโยชน์อะไรล่ะ ตอบเลยก็คือไม่มี แต่กลับได้ผลประโยชน์จากหมอปลามากกว่า เป็นผู้รับมาตลอด แล้วลุงล่ะน้ำใจและความจริงใจสัจจะ เคยให้ทางหมอปลาพี่น้ำฟ้าบ้างไหม เราศูนย์ละเด พวกปั่นนี่ก็เหลือเกิน และก็พวก FC หูหนวกตาบอดทั้งหลาย พวกคุณนี่แหละ ยิ่งทำให้ลุงป้า แกดูแย่บอกเลย สักแต่ด่าคนที่ไม่เข้าข้าง พวกคุณ FC ทำแบบนี้ คนยิ่งจะเกลียดเทวดาของคุณนะ FC รังแกฉัน และก็ได้เอาข้อความที่หมอปลาได้มีการแสดงความคิดเห็น ต่อโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ บอกว่า และกล้องรอบหลังบ้านป้าแตน เอาช่างที่บ้านขึ้นไปพร้อมแก่ ขอไปติดที่แม่ตะเคียน เขาไปทำกันเอง รหัส Wi-Fi มันเฉพาะบ้านแก ไม่ถึงเพชรแน่นอน เราไม่มีสันดานก้าวร่วงคนอื่นแน่นอน ลุงป้ามาขอช่างจากเราไป พร้อมแก่ เราไม่ได้ไปด้วย มันต้องเอามือถือสแกนกล่องอัด เราอยู่เพชรนะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า นึกถึงวันที่โกนหัว ใส่เสื้อสีเหลือง หน้าตาหมองคล้ำ ชีวิตไม่เหลือใคร มีแต่ลูกกับเมีย แล้วก็นึกถึงป้านั่งดูทีวีอยู่ในครัว มีหม้อมีชาม อยู่รอบๆตัว นั่งดูข่าวน้องสาว ไปออกรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ น้ำตาก็ไหลไม่หยุด ถ้าไม่มีหมอปลามาช่วยชีวิต จะเป็นยังไงน้อ ลุงกับป้าต้องนึกถึงวันเก่าๆบ้างนะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า วาสนายังพอมีบ้าง ถึงได้เห็นธาตุแท้ของคน ไม่งั้นคงเป็นคนโง่ FC ข้างลุงแบบไม่ลืมหูลืมตา เสียดายเวลา เสียดายเงินค่าเน็ต มัวแต่เอาเวลาไปดู YouTube เรียลิตี้ดารากับกอก ศูนย์ตัวเองแท้เด เหมือนกันเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนั้นเราเองก็อวยตาลุงไว้เยอะ ตอนนี้ตาสว่างแล้ว คนที่คิดกับหมอปลาแบบนี้ครอบครัววิบัติแน่ เงินที่เขาบริจาคล้านกว่าบาทยังอยู่ในกระเป๋าสินะ ตอนนี้ก็ขอใหม่ ใครศรัทธาร่วมบุญด้วยกันนะครับ FC ก็ส่งทราย ส่งปูนให้ตอนนี้ก็สบายทั้งชาติ เคยอายแก่ใจบ้างไหม ที่เบียดเบียนผู้อื่น คนที่กราบพระทุกวัน ไม่ใช่ว่าคนมีบุญนะ คิดว่าบาปหนามากกว่า กังวลมากนักก็ถอดกล้องวงจรปิดคืนพี่น้ำฟ้าไปเลยค่ะ หน่วยงานราชการต่างๆยังต้องการอีกเยอะค่ะ ลุงพลกับหมอปลาจะไม่ทะเลาะกัน ถ้า FC หวังดีกับพวกเขา และคอยปั่นให้มีเรื่องแข่งใจกัน เหตุมาจาก FC นั่นแหละ คอยปั่น โอ้ยเกิดจาก YouTube บ้านลุงนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ถ่ายตามติดยันซอกหลีบ ใครจะไปรู้พฤติกรรมที่แท้จริงกันคะ เบิกเนตรค่ะ ถ้า Wi-Fi ส่งสัญญาณไปถึงเพจเนี่ย ปัดนี้ประเทศไทยนะ สุดยอด คอสเจริญแล้วล่ะ เมื่อก่อนอยากได้คนร้าย ตอนนี้ไม่สนแล้ว จะเอาเงินจาก FC นาโง่ทั้งหลาย และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีการโพสต์ข้อความมีใจความว่า มาพวกเรามารวมกันตรงนี้ เรื่องนี้เขาปิดกันให้แซ่ดเลยจ้า เหตุที่ดาราต้องเอาปอปาผอพึ่ง ไปส่งบ้าน เพราะบังเอิญปอปาผอพึ่ง ไปปิ๊งจะลิงก์กับยายา เพราะยายาช่วยทำกับข้าว และคอยส่งข้าวส่งน้ำตลอด3 มื้อทุกวัน เรื่องถึงหูดาราก็กลัวเรื่องแดง เลยเอาไปส่งบ้าน ปัจจุบันดาราเขาไม่ให้ยายาเข้าบ้านเขาแล้วนะ ทะแล่มทะแล่ม ปลอปอปาผอพึ่ง เขาไม่ได้อยู่กับยอยักษ์ 100% นะ เขามีมโน เขาจะไปไปมามาระหว่างสองบ้าน ปลสองความเจ้าชู้ไม่ต้องถามว่า ดาราได้เชื้อใคร หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เด็ดขนาดถึงเวลาดูเวลา ปอปาผอพึ่ง กับยาย่าเจอกัน ดูไม่สนิทกัน และมักจะอยู่คนละมุม อย่างนี้นี่เอง คุณปู่ซูซาคุณย่าเซ็กซี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องนี้เคยคิดอยู่เพราะเห็นแกส่งข้าวส่งน้ำตลอด โอ้ยเนาะ ย่อจัง ปึกขนาดนี้ต้องไปแกะอักษรอีก งงขนาดเลยตัวย่อแต่เดี๋ยวกลับไปอ่านใหม่อีกรอบสัก10 รอบน่าจะเก็ต เคยแอบสงสัยทำไมฝ่ายผู้หญิงถึงคอยมาดูแลส่งข้าวส่งน้ำ คอยทำความสะอาดดูแลบ้าน ในยามที่เจ้าของบ้านสุดฮอตไม่อยู่ แต่อีกใจก็คิดว่าฝ่ายผู้หญิงเป็นคนจิตใจดี และขายของที่หน้าบ้านด้วย คงอยากจะช่วยอะไรเงี้ย มาถึงตอนนี้ต้องร้องอ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ เข้าใจทุกอย่างดีแล้วค่ะ ตอนนั้นคิดว่าเขาจ้างก็เลยเฉยๆ ก็แอบคิดอยู่ค่ะ ทำไมถึงใจดีขนาดยอมมาทำทุกอย่างในบ้านให้ มีความเป็นไปได้สูงเพราะปอปาผอพึ่งไม่อยู่ ก็ไม่เห็นคุณยาย่าเหมือนกัน ยังสงสัยอยู่ค่ะ แก่ใกล้จะเข้าโลงแล้วยังตันหากลับหรือ ปอปาผอพึ่ง แพ้ใกล้ชิดสินะ แต่ยาย่าก็น่าหลงไหลจริงๆแหละพูดเพราะอ่อนหวานแถมงานบ้านงานเรือนก็ดี น่าจะให้ดาราหญิงไปฝึกการเป็นแม่บ้านศรีเรือนด้วย บ้านช่องยาย่าสะอาดเป็นระเบียบมาก